ซินเจ่าวเวียดนาม สวัสดีเวียดนาม ภาษาเวียดนามวันละคำ พูดง่าย เข้าใจง่าย โดยสมาคมมิตรภาพไทยเวียดนาม ซินเจ่าวเวียดนาม ภาษาเวียดนามวันละคำ จากสมาคมมิตรภาพไทยเวียดนาม เมื่อวานนี้ผมพูดติดค้างไว้นะครับ บอกว่าไปช้อปปิ้งที่ไหนอย่างไร จะมีการซื้อของต่อรองราคากัน บังเอิญเวลาเบิดพอดี <laughs> เอาถามคุณบุญไทยเลยครับ ไปที่โฮจิมินห์หรือไปที่ฮานอยนี่มีสถานที่ช้อปปิ้งซึ่งคนไทยนี่ชอบช้อปปิ้งมากนะครับ ที่ไหนบ้างครับ
ที่ฮานอยนี่ ที่นิยมก็คือ chợ Đồng Xuân
เจอ
Chợ Đồng Xuân.
อ่า เจอดำซ่วง ไปโฮจิมินห์
Chợ Bến Thành.
ระวังมอเตอร์ไซค์หน่อยนะครับ <laughs> โฮจิมินห์นี่วันวันหนึ่งมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เคลื่อนนี่ประมาณล้านกว่าคันนะครับตัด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 รุ่นรุ่น <laughs> เจอ
Chợ Bến Thành.
เจอเบิร์นทางที่ทางฮานอย
Chợ Đồng Xuân.
เจอเดิมส่วนเจอนี่คือ
ตลาด
เจอคือตลาดนะครับ เจอกันนี่คือตลาด <laughs> เอาง่ายๆถ้าเจอคนหนึ่งคือเจอคือตลาดนะครับเอ้าเวลาไปซื้อของว่ายังไง จะต่อรองราคา
ก็จะถามราคา Cái này giá bao nhiêu?
Cái mày
Cái này giá bao nhiêu?
Cái này giá bao nhiêu?
อันนี้ราคาเท่าไหร่
How much?
How much?
How much? Cái
Này
này giá
giá bao nhiêu?
bao nhiêu?
Cái
Cái này giá bao nhiêu?
ครับ
Cái này giá bao nhiêu?
It's really expensive.
Đắt quá.
ว้ายแพงหลายโพด
Đắt quá.
โอ้ถูกเหลือเกิน very
Rẻ quá.
very cheap.
Rẻ quá.
แต่
Quá.
กว่า <laughs> discount ลดได้ไหม
Giảm được không?
Giảm được không?
Giảm được không
Giảm được không?
ท่องเลยนะครับ Giảm được không ต่อรองต่อให้มันแหลกๆไปเลย <laughs> แพงมาก very expensive.
Đắt quá.
ถูกมาก
Rẻ quá.
ลดราคาได้ไหม
Giảm được không?
Giảm được
Không.
không Giảm được không?
Giảm được không?
ครับ
Không.
คงเอ๊ะภาษาเวียดนามเนี่ยตัว A เนี่ยเหมือนภาษาอังกฤษเขาอ่านว่าตัว A ไหม
เขาออกเสียงว่า R ครับ
ลองลองไล่ไปสิมีมีกี่ตัว
มีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวครับ
สี่สิบสี่ตัวคือ R
R B C ของอังกฤษก็ A B C อย่างนี้เป็นต้น
ของเรา R B
ใช่
C
ใช่
โอเค next
A B C
D E
E
F
E F
G
G.
ก็ไล่ French
French ค่ะ
อะไรเหมือนกับภาษาฝรั่งเศส
ครับ
accent หรือเปล่าที่อยู่ข้างบนเขาเรียกตัว
คล้ายๆ ครับ
accent
Accent.
อยู่ accent is เวียดนาม what you say
Dấu ô.
À, dấu O.
Dấu ô.
โอ้คือไอ้ที่ใส่หมวก
Dấu
ที่ใส่หมวกนะทำให้ตัวตัวพูดตัวอะไรตัวภาษาเนี่ยสามารถเข้าใจกันได้ครับสินค้าชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ว่าไงนะครับ
Cái này giá bao nhiêu?
Cái này giá bao nhiêu?
โอ้แพงเหลือเกิน
Đắt quá.
Đắt quá.
โอ้ยถูกมาก
Rẻ quá.
Rẻ quá.
Giảm được không?
Giảm được không?
Giảm được không
ลดได้ไหม
โอเค
Được.
ตกลง
Được.
ดึก
Được.
เดือก
Được คือได้
ตกลงนี่เดือกใช่ไหม
Được.
ตกลงแปลว่า
Được
เดือกนะครับ
ได้ Được นี่แปลว่าได้ครับ
โอ้โห โอ้วันนี้เอาเรื่องนะครับเยอะเหลือเกินราคาเท่าไหร่
Cái này giá bao nhiêu? Cái này giá bao nhiêu?
แพงไป
Đắt quá.
ถูกไป
Rẻ quá.
อ้าวลดได้ไหม
Giảm được không?
มาเดือกครับโอเคเดือก
Được.
เดือก
Được.
ดึก
Được.
เดือก <laughs> See you tomorrow ครับ
Xin chào tạm biệt.
สวัสดีครับบ๊ายบาย.